สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแบงค์แทรกเตอร์สี่ล้อซิ่ง ครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว ตัวสไลด์ดินนะครับของรุ่น M นะครับ เป็นตัวแรกนะครับที่ทำของรุ่น M รถใหญ่นะครับ คือว่า ผมก็ไม่รู้นะครับว่ารูมันจะเท่ากันไหมทั้งหมดนะครับ สลักกับรู มันจะเท่ากันหรือเปล่านะครับ รูมันก็จะเป็นรูนิ้วสองนะครับ รูสลัก รูใหญ่นะครับ วันนี้ก็จะพามาดู ตัวนี้ผมก็ทำขึ้นเป็นตัวแรกนะครับ ก็มีพี่คนหนึ่งนะครับ สั่งไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าจะสวยงามขนาดไหน คือ รถรุ่น M ครับต้องใช้เหล็ก ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ตัวที่ผม ทำขึ้นมานะครับ นี่ใช้เหล็กหนาเลยนะครับ นี่ครับให้ดูความหนาของเหล็ก ตัวนี้เป็นบูท เป็นสลัก นิ้วสองนะครับ บูทก็เป็นบูทนิ้วสองเหมือนกัน นี่ครับ เหล็กก็เป็นเหล็กล้างหน้าซีนะครับ ที่ผมเอามาต่อตรงนี้ นี่ครับให้ดูโฉมงาม ตัวนี้จะเอาไปใส่ เอ็ม หกสิบสอง นะครับ สี่สิบ ผมก็เอาไปวัด จากรถ มาเรียบร้อยนะครับ ลองใส่ ดูเรียบร้อยนะครับ แต่ไม่ได้เอาไปรีวิวดันนะครับ ตัวนี้ขายในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจก็ ติดต่อมาทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ แบงค์แทรกเตอร์สี่ล้อซิ่งนะครับ ทักเข้ามาใน แฟนเพจครับ แถมสลักไปเลยนะครับหนึ่งตัว ได้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัด ขนาดให้ดูเลยนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆอยากทำเองนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดู ถ้าไม่อยากทำก็สั่ง ทางผมได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันเลย ว่าจะ ใส่ของรุ่น M ได้ทั้งหมดไหมครับ ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วย พี่ๆเพื่อนๆที่มีรถรุ่น M นะครับ รุ่นหนึ่งร้อยแปดสิบห้า รุ่นใหญ่ๆนะครับ ก็ลอง วัดขนาด คอมเมนต์มาให้ผม ดูครับ เพราะว่าทางบ้านผมไม่มี รถ รุ่นใหญ่นะครับ เยอะนะครับ คือทางบ้านผมจะเน้นรถ รุ่น L เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวัดกันดูเลย เดี๋ยวจะวัดความกว้าง จาก center นะครับ ให้ดูนะครับว่า ยาวเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับ จาก จากรูตรงนี้ถึงรูตรงนี้นะครับ จะวัดปากดูนะครับ ปากก็อยู่ที่ สิบเก้า สิบ สิบแปด เซนครึ่งนะครับ ปากที่สวมกับบูทนะครับ บูทก็จะอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว หรือว่า สิบเจ็ด เซนครึ่งนะครับ อ่านเป็นนิ้วกับเป็นเซนนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ รูก็จะอยู่ที่นิ้วสองนะครับ รูสลัก พอดีก็อยากจะรู้ว่า มันจะเท่ากันทั้งหมดไหมนะครับ ตั้งแต่รุ่น M หกสิบสอง ขึ้นไปนะครับ ถึงหนึ่งร้อยแปด ถึงรุ่นใหญ่สุดนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้ามีรถรุ่นใหญ่ก็ ลองวัดแล้วก็คอมเมนต์มาบอก ผมหน่อยนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวสไลด์ดินนะครับ ของรุ่น M นะครับ ครับผมถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเอาไปใช้ก็ ติดต่อสอบถามมาได้ครับ คือว่าผมทำงานแต่ละงานนะครับ ได้ ความแข็งแรงนี่สุดยอดนะครับ ที่จะให้พี่ๆเพื่อนๆเอาไปใช้ในหน้างานจริงเลยนะครับ ครับผม ใครชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ชิ้นงานแบบนี้นะครับ ก็ เอาไปลองทำกันดูได้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ